สามอันดับนะครับสายมูนะครับเอาไว้แก้ปีชงเสริมดวงนะครับปัดเป่าสิ่งไม่ดีไม่งามออกนะครับกระแสมาแรงในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนะนะครับถ้าพูดถึงยักษ์อันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วนะครับเราต้องนึกถึงไม่ต่างกันมากครับสวยๆอันนึงอยู่ประมาณ สามพัน บาทถึง ห้าพัน บาทนะครับนะ สวัสดีครับวันนี้ผมเอลำปางนะครับจะมาแนะนำนะครับพระเครื่องสามอันดับนะครับสายมูนะครับเอาไว้แก้ปีชงเสริมดวงนะครับปัดเป่าสิ่งไม่ดีไม่งามออกนะครับซึ่งสามเหรียญที่ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมในวันนี้นะครับเป็นสามเหรียญหลักยอดนิยมนะครับที่มีทั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนสิงคโปร์นะครับต่างชาตินะครับต่างเข้ามาเก็บนะครับซื้อสะสมกันอย่างมากนะครับช่วงหนึ่งนะครับราคาพีคขึ้นไปสุดๆเลยนะครับปัจจุบันนะครับที่มาแรงนะครับราคาขยับเท่าตัวนะครับมีเหรียญอะไรบ้างนะครับไปชมกันเลยครับอันดับแรกนะครับนะนี่ไม่ได้เลยครับนะนี่ครับต้องเป็นเหรียญนี้ครับนี่คือเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างด้วยกันทั้งหมดสามเนื้อนะครับอันดับหนึ่งคือเนื้อทองคำครับอันดับสองครับเนื้อเงินครับส่วนอันดับสามเนื้อเนื้อฝาบาทกระไหลทองนะครับนะอย่างองค์ในคลิปนี้เป็นเนื้อฝาบาทกระไหลทองนะครับนะนี่ครับสวยๆนะครับนะลักษณะเหรียญนะครับนะจะเป็นเหรียญที่มีความเป็นสิริมงคลมากนะครับคือด้านหน้าเหรียญนะครับนะจะมีนะครับเขียนคำว่าโชคดีครับแล้วตรงด้านล่างนะครับนะจะเขียนเป็นคำว่าชื่อหลวงพ่อเกษมเขมโกครับแล้วก็มีตัวยันครับสามนะซึ่งเป็นยันเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเกษมเขมโกเลยนะครับนะเหรียญรุ่นนี้นะครับคนส่วนใหญ่นะครับใช้ห้อยนะครับส่วนใหญ่เวลาคนห้อยจะห้อยไว้กลางหน้าอกเพราะว่าถือว่าเป็นเหรียญหัวใจหลักนะครับนะอีกหนึ่งเหรียญครับส่วนใหญ่คนจะชอบเลี่ยมห้อยทองแบบสามห่วงครับแบบนี้ครับนี่ครับมีซ้ายขวาบนล่างครับนะนี่ครับด้านหลังก็จะเป็นนะครับนะลักษณะตัวหนูอยู่ตรงกลางครับซึ่งเป็นปีเกิดของหลวงพ่อเกษมนะครับก็คือปีชวดนะครับด้านบนจะเขียนว่าสุสานไตรรัตน์วิสาขบูชานะครับและด้านล่างเขียนว่าวันที่การจัดสร้างครับวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับนะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่คนส่วนใหญ่นะครับชอบห้อยนะครับเพราะว่าบางคนห้อยแล้วดีห้อยแล้วเฮงห้อยแล้วปังนะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับนะและอนาคตเชื่อไหมครับสมัยเมื่อประมาณสัก สามสี่ ปีก่อนนะครับเหรียญยังอยู่เรทหลักพันกลางๆนะครับหลักพันต้นๆถึงหลักพันกลางๆปัจจุบันสวยๆเหรียญหนึ่งนะครับต้องมีนะ หนึ่งหมื่น บวกลบนะครับสวยๆนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะด้านหน้าเขียนว่าโชคดีนะครับซึ่งเป็นคำที่เหมือนหลวงพ่อท่านให้พรนะครับนะนะครับไปไหนก็มีแต่โชคดีโชคลาภนะครับเมตตานะครับนะเรื่องจำนวนการสร้างนะครับนะดังเนื้อทองคำนะครับจำนวนการสร้างนะครับตามจำนวนการสั่งจองนะครับส่วนเนื้อเงินนะครับเท่าที่ผ่านตาผมนะอยู่ประมาณหลักสิบองค์เท่านั้นนะครับมีน้อยมากครับและก็เนื้อฝาบาทนะครับจำนวนการสร้างประมาณหลักหมื่นองค์นะครับต่อมาครับอันดับที่สองมาเลยครับนี่ครับไม่ต้องบอกว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะครับนะเหรียญหนูหลวงพ่อเกษมปี ส องห้าหนึ่งแปด นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหน้านะครับนะจะเป็นลักษณะนะครับรูปหนูนะครับซึ่งใช่แน่นอนครับซึ่งเป็นปีเกิดของหลวงพ่อเกษมเขมโกครับนะและด้านล่างนะครับเป็นเลขหนึ่งสี่เหมือนกับเป็นเลขประจำหลักตัวของหลวงพ่อเกษมครับเป็นเลขหนึ่งสี่ก็คือเป็นเลขเหมือนประจำกายนะครับเวลาหลวงพ่อสร้างนะครับสร้างพระสร้างวัตถุมงคลก็จะมีเลขพวกนี้ครับอยู่ตามเหรียญด้วยนะครับนะส่วนนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเวลาเราพลิกด้านหลังเหรียญมานะครับนะจะแยกด้วยกันทั้งหมดสองบล็อกนะครับนะจะมีทั้งแบบหลังเรียบกับหลังมีรอยกลึงวงเดือนนะครับอย่างเช่นองค์ในคลิปนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับจะมีลักษณะเป็นรอยวงเดือนนะครับนี่ครับเป็นรอยวงเดือนเหมือนก้นหอยนะครับนะซึ่งเกิดจากนะครับการกลึงนะครับนะนี่การกลึงเป็นรอยวงเดือนครับถ้าเป็นอีกบล็อกจะเป็นบล็อกเรียบนะครับนะสนนราคานะครับนะไม่ต่างกันมากครับสวยๆอันนึงอยู่ประมาณ สามพัน บาทถึง ห้าพัน บาทนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับนะเหรียญหนูครับนะบางคนบอกเอาไว้แก้ปีชงนะครับนะห้อยแล้วจะได้เหมือนหนูนะครับนะทำอะไรคล่องแคล่วนะครับนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับเอกลักษณ์ประจำตัวนะครับนะผมแนะนำนะลูกศิษย์หลวงพ่อเกษมน่าเก็บไว้ห้อยมากนะครับเป็นพระดีปีลึกที่ราคายังไม่แพงมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญโชคดีปีสองห้าสามสองนะครับเหรียญเมื่อสักครู่นี้นะครับเหรียญนี้ยังมีราคายังไม่แพงมากนะครับนะน่าเก็บสะสมมากๆนะครับนะและเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่คนจีนต่างชาตินะครับชอบมากเนื่องจากเป็นลักษณะรูปเป็นเหมือนรูปนักกษัตริย์นะครับนะจึงเป็นนิยมของคนจีนนะครับเป็นอย่างมากนะครับนะต่อมานะครับผมถ้าพูดถึงกระแสมาแรงในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนะนะครับถ้าพูดถึงยักษ์อันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วนะครับเราต้องนึกถึงยักษ์หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับนะคนส่วนใหญ่นะครับทั้งประเทศไทยต้องนึกถึงยักษ์นะครับท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับซึ่งแน่นอนครับเหรียญวันนี้ที่เราจะมาแนะนำเพื่อนๆ เอฟ ซี กันนะครับก็เป็นเหรียญพระจีนนะครับหรือว่าเหรียญรุ่นแปดเซียนนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างพร้อมกับเหรียญยักษ์หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีรุ่นแรกนะครับปีสองห้าสี่ห้าครับเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่ครับเวลาเราดูนะครับนะลักษณะนะครับนะด้านหน้านะครับนะจะเป็นเหมือนลักษณะตัวหนังสือภาษาจีนนะครับนะแล้วก็จะมีการต่อโค้ดนะครับตรงระหว่างระหว่างตัวหนังสือนะครับนะนะครับพระส่วนใหญ่นะครับจะเป็นผิวมันปูนะครับนะผิวมันปูสวยนะครับตรงกลางจะตอกเหมือนนะครับนะเป็นโค้ดภาษาจีนนะครับนะนี่ภาษาจีนอยู่ตรงกลางนะครับตัวอักษรจีนด้านหน้าเหรียญครับนะนี่ครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเวลาเราสังเกตนะครับนะขอบเหรียญนะครับนะตัดมาแค่ครึ่งหนึ่งแล้วฉีกขาดไปครับนะตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปนะครับเป็นละเอียดเหมือนกระดาษทรายนะครับจะตัดไม่สุดขอบเหรียญเราสังเกตดูถ้าตัดสุดนะครับโปรดระวังเลยนะเหรียญรุ่นนี้ครับนะสังเกตไหมรอยตัดตัดฉีกมาคิดนิดนึงแล้วก็ฉีกขาดไปครับตัดมาเกือบสุดเหรียญนะครับนะด้านหลังนะครับนะจะมีนะครับเป็นตัวหนังสือจีนนะครับนะเต็มด้านหลังเลยครับนะนี่ก็เป็นฮวงจุ้ยนะครับยันฮวงจุ้ยนะครับนะพื้นเหรียญจะเป็นเหมือนตามดตามดนิดๆครับดูครับก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับนะที่คนจีนต่างชาตินะครับเก็บสะสมนะครับนะเนื่องจากเป็นเหรียญเอกลักษณ์นะครับนะที่เป็นภาษาจีนนะครับทั่วเหรียญนะครับนะตอนพีคๆแรงๆนะครับนะขยับขึ้นไปเหรียญละ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาทนะครับนะปัจจุบันราคาก็ลดหลั่นลงมานะครับนะนี่ก็เป็นเหรียญนะครับนะสายมูนะครับนะที่หลายท่านนะครับนะถ้ามีโอกาสนะครับนะผมอยากให้เก็บสะสมนะครับหรือท่านไหนที่ดวงตกหรือว่าแก้ปีชงหรือว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ดวงไม่ดีนะครับผมแนะนำนะครับสามอันดับนี้นะครับอาจจะช่วยให้ท่านนะครับรู้สึกห้อยแล้วสบายใจนะครับนะหรือว่า รู้สึกนะครับห้อยแล้วรู้สึกดีนะครับนะก็เอามาห้อยบูชาบอกต่อได้นะครับนี่ก็เป็นเหรียญนะครับที่ครูบาอาจารย์ได้ทำการจัดสร้างนะครับมาให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับได้นำไปใช้นะครับนะท่านไหนที่มีพระเครื่องนะครับยอดนิยมนะครับสามารถส่งมาขายนะครับตาม ไลน์ แอดที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนะถ้าเป็นความรู้แล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคครับนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมเอลำปางนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ